โยนลงมาเลย อ๋อ อันเล็กเหรอ มีอันใหญ่ไหม
ไม่มีเลย
โอ้เกลือจัง
มันคงให้อันใหญ่มาเยอะนะ เดี๋ยวผมอยากจะเพิ่ม
อันไหนไม่มีราคาด้วยนะ
โอ้ สแลมเดอร์ ไม่ใช่ สเลนเดอร์แมน สแลมเดอร์อะไรวะ ลอย
ชาวบ้าน
ตัวเฮ่
มันเป็นจิ้งจก
ไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวแยกที่ตลอด
ไม่ใช่มันคือตุ๊กแกน้ำ
กบกบกบ กบซ้ายมือ นู่นฝั่งนู้นนู่น
ไม่ลงว่ะ
สองตัวเนี่ย ประจัง
กระโดดไปละ โอมระวังกบนะ
โอเค
ดีอ่ะ
เฮ้ย
เล่นบุรี
ทีนึง ไป ไปต่อ ทีนึง เฮ้ย สไนมา กบไปละ
มีตัวหนึ่งมันมาบูลลี่มัน
จะโดนโอมนะ ไอ้นี่คนละตัวนี่
ใช่ตัวตัว โอ้ยเนี่ย
ชีวิตไก่มาอีกอืม
โดนดินหน่อย
โอเคโอ้โหจะตาย
เหม็นชิบหาย
อีกหกพัน ของใหญ่เหรอเบล
จูตายใหญ่มากด้วย อีกตัวหนึ่งอ่ะมึงยกเลยจู
ผมจัดการให้
เรื่องยกไม่ชนนี่ต้องคุณจริงๆ
ไปไปดูให้หน่อยมีใหญ่อีกไหมจะได้ยังไม่ปิด
ผมนะ ในระยะนี้นะถ้าในระยะนี้ก็ไม่เราค่ะ ปิดไปเลยก็ได้เพราะว่าเราค่อยเดินต่อ
ได้ได้ โอมผมจะใส่เลยนะ
ได้เลย คุณใส่กันเลยเดี๋ยวผมยื่นยืดยืดไข่อ่าแม่เบลยื่นไข่
Thank you thank you ได้ละ เอาคืนไป
เงินช่ำ
อ่ะ
อยู่บนพื้นอยู่บนพื้นเบล
ไอ้
โดนกันแตก
เห็นปะ เอา
สามพัน sorry
สามพันที่ปิวหาย โอเคจูเขียนรถเขียนยามาให้หน่อย
ได้ครับ
เดินตามมันไป
ระวังตกหลุมนะห้องเนี้ย
เนี่ยกูไปตายห้องบ่อยมาก แล้วก็เขียนมาด้วย
มาแล้ว
ไวจัง
มีกบมีกบบูลลี่มันบูลลี่มันบูลลี่มัน
ไข่ไข่
ใส่ใส่
ไม่มา
ใส่
อืม
โอมตายไหมเนี่ย
อืมมันเป็นสยองเลย
นายเป็นบอลอยู่นี่
ไหนเป็นบอลอยู่นี่
มีใครตายไหมครับ
ไม่มีก็เหลือกันสามคน
ไม่มีแล้วเหลือกันสามคนเลย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยตกใจหมด
เฮ้ยตกใจหมด
ไปแล้วมั้ง คามุยหนีไปแล้ว
หนีไป
เข็นรถเข็นรถไปด้วย ทอดถังเป็ดคืน บอกให้เข็นรถเข็นไม่เข็น
อ่ะเก่งเหรอ
ไม่เข็น กว้าง เอาบูลลี่บูลลี่บูลลี่นี่
อุ้ย
ข้างหลังมีกบมาอีกตัวเบลเบลข้างหลังหลังเบล เก่งมาก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูละเดี๋ยวไปดูละเดี๋ยวไปดูละ
นี่นี่อยู่นี่
ไปต่อไปต่อ
ห้องนี้เช็คยัง โอ้ยังมีอืออยู่
มีอืออยู่
แล้วก็สัญญาณไฟจราจรคนออกไปแล้ว
อุ้ยขี้
ข้างบนยังมีของ
ข้างบนยังมีของ
อีกอยู่ไหน อ๋อแล้วถึงทำอีกแล้ว ลบลบ อะไรนะ ระเบิด ขอยาหน่อย
ไก่จ๋า
พวกอยู่ไหนเนี่ย
ตายจ้า
โอ้
damage ห้าสิบเลยเหรอวะไก่
อืม
โอ้ลูกแก้วเต็มไปหมด
โอ้ลูกแก้วเต็มไปหมด
มันมีสัญญาณ มันมีสัญญาณไฟจราจรประจำตัวเป็น ยกได้แหละ เปลี่ยนแปลง
ลูกแก้วเป็นล้านอันเลยนี่ว่า
จิบบี้เหรอ
ที่พี่อยู่ไหนอะ
ใช่
ใช่
ไม่รู้ผมไม่เห็น
เราไม่เห็นอะไร
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกี้ใส่อะไรวะ
นั่นไง
อ๋อ อุ้ย อุ้ย โหดเกิน
เสียงคุย
ตก
โอ้โห
โอ้มันมีสัญญาณไฟจราจรนะ
ตรงไหน แวร์แวร์
แวร์แวร์
ตรงนี้เอ้ย
ไม่ดิไม่ดิมันแตกแล้วนี่หว่า
ไอ้จีบีมันทำแตก
ไอ้ที่มันทำแตกแล้ว
โอเค
เข้าเลย
ก็ไม่ใช่
มาคืนชีพ
มาคืนชีพ
กันดีกว่า
ดีกว่า
วายวายซีบอกซี
อืม ร้อย
เรียบร้อย
ไม้เป็นบอลน่าจะ
ไม้เป็นก่อนน่าจะร่วงเลย
อยู่ในก็อยู่ในรถเข็น มันเป็นบอล
มันเป็นบอลอยู่
มันเป็นบอลหมด
มันหมด
ใส่เป็นรถเข็น
ไม่จริงจ้ะ แต่
เอาเอาใส่ก็ได้นะเผื่อชาร์จ
เปิดชาร์จ
เออชาร์จ
เออชาร์จคุณเด้งไป
โอมไม้เป็นบอล
โอ้ไม้เป็นบอลอยู่นี่นะ
ว้ายถึงแล้วเหรอ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ถึงแล้วนะ
ทำอย่างนั้นได้ยังไงเก่งมาก ไปทางโน้นนะเบลเนี่ยไปทางโน้นนะ
โอเคโอเคได้
น่าเร็ว
ซาวซาว
ฟ้าฟ้าแรงๆ กลัวกลัว
โอ้โห
เยอะเหรอ
ล่วงระเบิด
ต้องระเบิด
ตายหมด
ตายหมด
ปกติต้องรีบลอกกบมาหันหน้ามาทางนี้ก่อนเดี๋ยวของตาย ชิบหาย
โอ้โหสไนว่ะ มันเอา ลูกแก้วไปกินละ
มาเจอหัวผมยัง
ยังยัง
โอหมอโอยังไม่เจอ
ห้อง ที่เป็นไอ้นั่นแหละ ห้อง ห้องที่มีมีอะไรเมื่อกี้ แบ่งคนแต่ง บุกตายสไนตายแล้วโอ้เกมกำลังดีเนี่ย ตัวนั้นมา มีตัวไก่ขาวอะไก่หิมะ เอาฆ่าไก่หิมะเสร็จจีบีโอ้
ใช่
ไม่ทำไมมันรวยจัง
ผมเห็นแล้วแต่ผมพูดไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ใกล้
เสียงระเบิดมันคงไอ้นี่ละมั้ง
ใช่ใช่เสียงระเบิดเรียกมาหมดเลย
เจ๋ง อืม ลงมาถึงจุดที่จะเจอหัวเราแถวนั้นแหละ อืมใช่ซ้าย ซ้ายของรถเข็น
พอเบลรถเข็นเหรอ
ทางซ้ายของรถเข็น
ไม่แหละ
เห็นยัง
อือฮึ
มีของอีกไหม
มีของอีกไหม
หมดแล้วมั้ง
ไม่มีอยู่ฝั่งนู้น
ไม่มีอยู่ฝั่งนู้น
ผมไปเอา
กบมา
เดี๋ยวผมไปเอา
โอมเอารถเข็นหนีหน่อยเดี๋ยวกบมันโดนลูกแก้วแตก
คือกบอะมันจะทำลูกแก้วแตกก็ต่อเมื่อมันกระโดดฟันเลย ดังนั้นพอมันจะฟันปุ๊บเราแค่ หันหน้ามันไม่นี่พอ ก็แค่กระโดดออกไม่ ตาย แค่นี้เลยก็ได้นะเนี่ยหรือว่าจะเอานั่นแหละ
เอา ลำโพงมาแล้ว
ลำโพงมาด้วย
อ๋อ ไอโจ้เลย เฮ้ย
พ่อมา
ได้ยินเสียงสไนแต่ไม่เห็นตัว
ใช่
ใช่
มันได้ยินเสียงวิทยุมาแล้วมันก็เลยยิงแต่ไม่รู้ตัวมันอาจจะอยู่ต้องอยู่ที่กำแพง
บอกไปไอ้บอสไอ้ซัด
โอมระวังเสียวเกินตกบันไดว่ะ หมิ่นมากเออสยอง
เอาล่วง
เอาร่วง
ว้าว ไม่ให้อะไรด้วย
ได้ลูกแก้วไหม เอา
ไม่มี
ลูกไก่โอ่อะ
ไม่ให้อะไรมาด้วย
เดี๋ยวรถเข็นเข้าไปแล้วค่อยยื่นเงินไปได้ อะไรเก้าร้อยวะ
ปลาโลมา
ปัดมา
เฮ้ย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 
ตื่นเต้นเดี๋ยวตื่นเต้น
พวกมึงตายไม่ใช่เหรอ
หลอนไปหมดแล้ว
หลอนไปหมดแล้ว
โอ้โห
อ้าว
อ้าวทำไมคุณทำแบบนี้
คุณทำแบบนี้
ระวังตกนะ
ระวังตกนะค่อยๆลง
ข้างนอกบิน
ข้างนอกปี
ให้ผมลองแล้วลองเนี่ยลองยื่นมาได้ไหมถ้ายกเนี่ยยกได้กูน่าจะยกได้ มาเลย กูเห็นอะไรตกไปเมื่อกี้เนี่ย
ยายา
ยายายาหมดแล้ว
อ๋อโอเค ไป ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกบแมงฟันเลยพี่ อุ้ยตาชิบหายแล้ว
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
เลี้ยวซ้ายไปซ้ายซ้าย
เลี้ยวซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โห
โอ้โห
อื้อเลย
อื้อเลย
ล่อมานี่
รอบมานี่
เอาห้องนี้ดีกว่าเนาะ
หลบ
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
คืออยากได้ลูกแก้วนะแต่แม่งยากว่ะ
อีกตัวหายไปไหนแล้วไม่รู้
อุ้ย ยาหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เหลือด่านสุดท้าย ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย เอ้า ถึกจัด
นำไปก่อนคน
นำไปก่อนคนหนึ่ง
มามา
เคลียร์แล้วบอก
เคลียร์แล้วบอกนะ
ได้เลย จิจิบี้จิบี้ จิบี้มาละ โหดจังวะ อุ้ย หาอะไรต้องเคลียร์ก่อน
มันเล็งเล็ง
ดาบมาอีกแล้ว
ดักไม่แล้ว
อยู่ห้องถัดไป
ดูห้องไป
โอ้โหตก
โอ้โหอีก
เคลียร์ดาบ ห้องกูติดเราไม่ใช่บัส แค่หลุมกระปืนไม่ใช่ กดเบลดีกว่า ไปเลย ชอบใจชอบใจอีดอก เนี่ยหลบอะไรไม่รู้อะแต่เราหลบด้วยดีกว่า
โอ้
เหี้ย โอ้ ตาเออ ไอ้ลูกตาแล้วสไนก็ยิงต่อเลยสุด กูเป็น
โห
กูเป็นกำลังใจให้เหี้ยคอมโบนี้น่ากลัวจังวะ
เร็วมากกบกระเด้งใส่สไนหันมายิงกู โอ้
ของจริง อุ้ย เนี่ยมันเลือดเท่าไหร่เนี่ยเอาได้อยู่
จริงคุณ
เนี่ยเนี่ยกบกบกับผีเด็กอยู่ข้างหลัง ไปเปิดสปอนก่อนก็ได้มั้งแล้วเดี๋ยวค่อย จะมากบกบรถค่ะเข็นรถเข็นรถให้ด้วยเนี่ยน่ารักจัง
เออผมว่าตอนหลังอะ stamina ถ้ามีประโยชน์ ตอน ท้ายอะ วิ่งยาว ผ่านผี ผ่านทุกอย่างยกเว้นผีเด็ก อ๋อใช่เมื่อกี้ผมดู ลูกกระตางดู มีข้างหลัง
เหลือใครบ้าง
เหลือใครบ้างเนี่ย
สองคนแล้วก็
Thank you.
Thank you.
เอาเนี่ย
ต้องให้เบลเอาโอโอมา ต้องให้เบลเอา
ต้องให้เบลเอาโอมา
กูไปแล้ว
เอาเหลือคนเดียวเนี่ย
เหลือคนเดียวเนี่ย
ใช่
เฮ้ยหรือมึงมาคนเดียวตั้งนานแล้ว
อ๋อจริงปะเนี่ย
เอาจริงปะเนี่ย
จริง
ดิชีพ
ไม่ใช่ว่า ทำไมมึงอยู่คนเดียว
โอ้มีสไนแอนไอ้นี่อีก ระวังนะเปิดจีบีเองอยู่ ระวังนะไม่เปิดมีจีบีอยู่ทางต้องกลับทางนี้ใช่ปะ ไปชิดกำแพงก็ได้ผมมองให้
ได้นะครับ
ได้นะครับทางนี้
เอ เอไม่เจอนะเคลียร์เคลียร์ ข้างขวาไม่มี เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีไก่ขาวโอ้ทั้งจิบีเลย
หลังเข้า
<laughs> เฮียบอก
ดีถูก
ไม่กี้ใส่อะไรวะ หาหาไม่เจอละกี้ปะเนี่ยฮะ
อยู่วะอยู่วะ
เออยัวเหรอ ไอ้สัส เฮ้ยจ้ากันไกล เนี่ย
โอ้โห
ไม่น่ากดรถเลย
จะกดให้มันเดินหลบไป
หลบ
รถไปดึงมันเฉย
ไปดึงมันเฉย
จริงปล่อยไปก็ได้มันก็เดินมานี่ได้แหละโดน